สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาหาบัตร TrueMoney นะครับแล้วก็เราจะทำการเติมเงินนะครับที่ผมได้รับบัตร TrueMoney มูลค่าอยู่ที่ 100 บาทนะครับซึ่งได้รับฟรีไม่ต้องลงทุนนะครับใครที่สนใจหาบัตร TrueMoney หาเงินเข้าแอป TrueMoney Wallet เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของวิธีการทำเงินในแอปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับสำหรับวิดีโอนี้ทุกคนนะครับผมจะพาทุกคนมาหาเงินเข้าแอปพลิเคชัน truemoney Wallet นะครับด้วยการหาบัตร truemoney Wallet นะครับมูลค่าอยู่ที่ 100 บาทนะครับไม่ต้องลงทุน ไม่บังคับการเชิญเพื่อนนะครับทำแค่เราประมาณว่าทำแบบสอบถามนะครับ แล้วก็ไปทำ offer นะครับ แล้วก็นะครับสะสมในส่วนของเหรียญนะครับเมื่อถึงในส่วนของยอดขั้นต่ำในการถอนเงินนะครับหรือในส่วนของการถอน การแลกบัตร TrueMoney Wallet นั่นเองนะครับผมนะเราก็สามารถแลกได้ ใช้เวลาประมาณ 5-7 วัน ทางแอปพลิเคชันจะส่งบัตร TrueMoney Wallet มาที่อีเมลของเรานะครับที่เราได้กรอกไว้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับผมก็เพิ่งได้รับมาเมื่อวานซืนนะครับนี่ทุกคนนะเขาเขียนว่าเมื่อวานซืนนะครับ ก็ได้รับเป็นบัตรแบบนี้เลยทุกคนนะก็กดลิงก์ตรงนี้เลยนะเป็นบัตร TrueMoney Wallet นะเราก็สามารถเติมเงินนะครับที่ปุ่มนี้นะครับมูลค่าอยู่ที่ 100 บาทนะครับวันหมดอายุวันที่ 6 เมษายน 2025 นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการเติมเงินให้ดูเลยนะครับว่าบัตรนี้มันสามารถที่ใช้งานจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะกดคำว่าเติมเงินนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราต้องกรอกเบอร์ TrueMoney Wallet ของเราที่เราจะทำการ เติมเงินไว้นะครับ ก็คือกรอกไว้ทั้ง 2 ช่อง แล้วก็กดคำว่าเติมเงินนะครับ เมื่อเรากรอกเรียบร้อยแล้วก็กดคำว่าเติมเงินได้เลยนะครับ ผมนะนี่ทุกคนนะก็กดเติมเงินแล้วนะครับ แล้วก็รอนี่ทุกคนนะก็ เวลานะ18:23 นาทีนะครับ ที่เราตอนเติมเงินมานะตอนนี้ก็เงินเข้ามาแล้วทุกคนนะแต่ว่ามันไม่ขึ้นการแจ้งเตือนนะ เดี๋ยวเราจะเปิดที่แอป TrueMoney Wallet นะครับ มียอดเงินเข้ามาทุกคนนะ เดี๋ยวผมเปิดไว้นะครับ แล้วก็ไปที่ TrueMoney Wallet นะครับ แล้วก็ไปที่รายการนะครับ นี่ทุกคนนะครับ ผมนั่นได้มาแล้วนะครับ วันที่ 9 พฤศจิกายน 2567 เวลา 18:23 นาทีเมื่อกี้เลยทุกคนนะครับจำนวนเงินอยู่ที่ 20 บาทนะครับวันนั้นก็ได้รับเงินจริงนะแล้วก็เงินเข้ามาไวมากทุกคนประมาณ 2-3 วินาทีก็เงินเข้ามาแล้วนะครับแอปพลิเคชันที่เราจะหาบัตร TrueMoney Wallet นี้นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า GoGoBot นะครับเป็นแอปนี้เลยทุกคนนะนี่นะครับ หน้าตาแอปก็คือประมาณนี้เลยนะครับ เราก็กดที่แอปพลิเคชันนี้นะครับ แอปนี้ดาวน์โหลดฟรี ไม่มีการสมัครสมาชิกรายเดือน แล้วก็ไม่ต้องเสียตังค์ด้วยนะครับ เราทำการกดติดตั้งแอปพลิเคชัน แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับให้เรียบร้อย แล้วก็ติดตั้งให้เสร็จสิ้น ระบบจะทำการตรวจสอบความปลอดภัยนะครับ จากนั้นก็ เราก็สมัครสมาชิกด้วยการใช้บัญชีของ Gmail หรือบัญชีอันนี้เลยทุกคนนะ ใช้บัญชี Gmail ในการสมัครสมาชิกนะครับ เมื่อเราสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเริ่มหาคะแนนนะครับ แล้วก็สะสมคะแนนนะครับนี่ทุกคนนะ ขอแสดงความยินดี truemoney wallet 100 บาทนะครับ ได้ทำการส่งให้กับคุณแล้วนะครับ ผมนะก็ได้รับมาจริง ๆ นั่นเองนะครับ ผมนะก็กดตกลงไปนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราก็จะหาคะแนนนะ ก็ตรงนี้คือเป็นในส่วนของเมนูเกี่ยวกับการแลกบัตร truemoney wallet นะครับ นี่ทุกคนนะ สามารถแลกบัตรได้ 3 บัตรด้วยกัน บัตรแรกคือบัตร AIS มูลค่า 60 บาท ต้องใช้คะแนน 31,290 คะแนนนะครับ บัตรที่ 2 คือ Grab Gift หรือ Grab Mark นะมูลค่า 88 บาท ใช้คะแนนอยู่ที่ 43,707 คะแนนนะครับ บัตรที่ 3 ชื่อว่า truemoney wallet นะมูลค่า 100 บาท ใช้คะแนนอยู่ที่ 55,130 คะแนนนะครับ นี่คือการแจ้งเตือนที่มันแจ้งเตือนเข้ามานะครับผมนะ ก็เราต้องไปหาคะแนนนะครับ วิธีการหาคะแนนก็ในหน้านี้เลยทุกคนนะ จะเป็นการหาคะแนน อันนี้คือการรับคะแนนนะ เมื่อเราทำงานออนไลน์นะครับ เราก็จะได้โบนัสมา นี่คือโบนัสของผมนะ ได้มาอยู่ที่ 5 คะแนนนะครับผม ก็อันนี้คือเป็นงานออนไลน์เกี่ยวกับการทำแบบสำรวจนะครับ คะแนนก็ประมาณ 27,450 คะแนน แล้วก็กดตรงนี้ไปเลยนะครับผม จากนั้นก็นะครับทาง BitLab เขาก็จะส่งในส่วนของแบบสอบถามให้เราทำนะครับ จะมีการทำแบบสอบถาม แล้วก็ offer ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ไม่ใช่เกี่ยวกับการทำแบบสอบถามนะครับ แล้วก็เกมนะครับ หรือเกมนั่นเองนะครับผมนะนี่ทุกคนเนาะ มาที่แบบสอบถามกันก่อนนะครับผมแนะนำให้เราเลือกแบบสอบถามที่มี 5 ดาวนะครับ นี่ทุกคนเนาะแล้วก็ใช้เวลานั้นก็คือแล้วแต่เรานะครับ ส่วนหมวดหมู่นั้นเราก็เลือกได้เลยนะครับ อันนี้คือหมวดหมู่อื่นๆนะครับผมก็จะมีหมวดหมู่เกี่ยวกับอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเราดูแค่นี้ทุกคนเนาะตอนนี้มีแค่นี้นะครับ บางทีจะมีหมวดหมู่การใช้ชีวิตหรือไลฟ์การใช้ชีวิตหรือไลฟ์สไตล์นะเกี่ยวกับ food หรืออาหาร เกี่ยวกับการแต่งกายพวกนี้นะครับเราก็เลือกหมวดหมู่ที่เราสนใจแล้วก็กดแล้วก็ทำได้เลยนะครับ ส่วน Offer ก็คือเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ อย่างเช่นตอนนี้มีงาน 2 งานคือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Idle Kiwi Clicker Empire กับแอปพลิเคชันของ Blossom Block Blast นั่นเองนะครับ ก็ในส่วนของระบบปฏิบัติการที่รองรับก็คือ Android นะครับผมนะ อย่างเช่นแอปนี้เราก็กดเข้าไปปั๊บเลยนะ เขาให้เราทำอะไรบ้างนะ เขาให้เวลากับเราอยู่ที่ 29 วัน 9 ชั่วโมงนะครับ ให้เราเล่นเกมนี้แล้วก็ทำภารกิจนะครับ task นะ ก็คือ 1 เล่นเกม 2 complete level 5 แล้วก็ level 35 level 50 แล้วก็ spin in wheel 30 time แล้วก็ get K start star boost นั่นเองนะครับ อันนี้คือถ้าเราสามารถทำได้ภายในระยะเวลา 30 วันนะครับ เราก็ จะสามารถนะรับคะแนนได้อยู่ที่ประมาณ 228,690 คะแนนด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ ส่วนเกมผมไม่แน่ใจนะในส่วนของเกมตรงนี้นะครับ ก็ไม่เคยเล่นตรงนี้นะครับผม มาดูที่ ค่ายต่อมาคืองานออนไลน์จากค่ายของ Profis นะครับ ก็จะเป็นงานเกี่ยวกับการทำแบบสอบถามเช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้มีอยู่ด้วยกัน 5 แบบสอบถามที่เข้ามานะครับ แบบสอบถามนี้จะมีคะแนนอยู่ที่ 3,600 คะแนน แล้วก็ดาวคือ0ดาว ใช้เวลา 5 นาที ส่วนแบบสอบถามนี้ ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีเหมือนกันนะ แล้วก็คะแนนก็ 3,600 คะแนนนะครับ แต่ว่าอันนี้มีดาวอยู่ด้วยกัน 2 ดาวนะครับ แล้วก็ใช้เวลา 24 นาทีเนาะ แสดงว่าอันนี้นะครับมีคนใช้งานเยอะนะ มีคนทำเยอะ แล้วก็ สามารถที่จะทำได้ แล้วก็น่าจะผ่านได้ง่ายเนาะ เพราะว่ามีคนให้ดาวอยู่ที่ 5 ดาวนะครับผม ต่อมาคือโครงการทุกคนนะ อันนี้คือโครงการจะได้โครงการละ 50 คะแนนนะครับ โครงการก็คือจะเป็นในส่วนของการอธิบายว่าในภาพนี้มันคืออะไรนะครับกรุณาอธิบายรูปภาพให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เราก็ อธิบายที่ช่องนี้ได้เลยนะครับ ผมก็บอกว่าในภาพนี้คือผลไม้ที่มีชื่อว่าสตรอเบอรี่แล้วก็กดส่งไปเลยทุกคนนะ จากนั้นจะมี ad เข้ามา1 ad นะครับ เราก็ดูตรงนี้ให้จบประมาณ 15 วินาทีนะครับ โอเคทุกคนนะก็ตอบแล้วเราก็ได้มาอยู่ที่ 50 คะแนนนะครับ จากนั้นก็ไปตอบได้เลยนะครับอีก 2 ข้อนะครับ อีก 2 แบบสอบอีก 2 โครงการนะครับ ส่วนต่อมาคือจากค่ายของ CPX Research นะครับ อันนี้คือจะเป็นในส่วนของการทำแบบสอบถามเช่นเดียวกันนะครับ แนะนำเลยให้เราเลือกที่มีเรตติ้ง 5 ดาว แล้วก็มีเรตติ้งเยอะๆ อันนี้ก็ 22 เรตติ้ง อันนี้ก็คือ 7 เรตติ้งด้วยกันนะ อันนี้ 255 เรตติ้ง อันนี้ 367 เรตติ้ง เราก็เลือกว่าอันไหนที่มีคนทำเยอะเราก็ทำอันนั้นได้เลยนะครับผมนะ โอเคทุกคนนะครับผมนะก็ต่อมาก็ในส่วนของอันนี้นะครับก็คือ Ajem State Ayet Theorem Rich นะครับจากค่ายของ Theorem Rich นะครับตัวนี้ก็ เราก็นะครับผมสามารถที่จะ ทำได้เลยนะครับว่าเรานั้นสนใจที่จะทำอันไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการทำแบบสอบถาม หรือจะเป็นในส่วนของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับเราก็เลือกได้เลยนะครับผมต่อมาคือจากค่ายของ Ayet Studio นะครับอันนี้ก็จะเป็นการทำ offer อย่างเดียวก็คือการทำไม่ใช่ดิจะมีการทำ offer กับการ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับผมเราก็เลือกได้เลยว่าเราจะทำแบบสอบถามหรือเราจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับตัวนี้เนาะก็ตามนี้เลยนะครับ ต่อมาก็คือเป็นในส่วนของการแนะนำแอปพลิเคชันนะครับนี่ทุกคนนะก็คือเราแนะนำเพื่อนนะประมาณนี้แหละทุกคนนะก็อันนี้ผมได้มาอยู่ที่ 13,000 คะแนนนะครับผมนะเราก็เข้าไปใหม่นะครับผมเมื่อกี้มัน bug เนาะเข้าไปใหม่นะครับ ก็คะแนนเมื่อกี้นับถ้าเรากดนี่ทุกคนได้มา 24,900 แล้วทุกคนนะ วิธีการเชิญก็กดตรงนี้นะที่ลูกศรชี้นะกดเข้าไปปั๊บเลยนะแล้วก็มันก็จะมีให้เราแชร์นะเราก็แชร์ไปที่โซเชียลต่างๆได้เลย เมื่อมีคนสมัครสมาชิกผ่านลิงก์ของเรานะครับ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเข้ามานะครับก็ตรงนี้นะครับก็จะได้ประมาณสูงสุดอยู่ด้วยกัน 10,000 คะแนนนะครับ คุณสามารถรับคะแนนได้สูงสุด 10,000 คะแนนต่อเพื่อน 1 คน คุณจะได้รับ 10%ของคะแนนที่เพื่อนที่แนะนำได้รับ คุณสามารถรับได้ทีละ 100 คะแนนนะครับ เหมือนนี้ก็คือ 13 คะแนนก็ยังไม่สามารถรับได้ ต้องครบ 100 คะแนนถึงสามารถกดรับได้นะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้การตั้งค่านะครับก็จะมีในส่วนของประวัตินะครับ ประวัติการซื้อหรือประวัติการแลกนะบัตร truemoney wallet นี่ทุกคนนะก็จะมี 100 บาท 100 บาทนี่ทุกคนนะก็อันนี้คือที่ผมเคยแลกมาทุกคนนะได้เยอะมากทุกคนนะ เดือนที่แล้วนับเดือนตุลาคม 1 2 3 4 3 เองนะ ก็คือได้มา 300 บาทนะเดือนนี้ก็ทำไปแล้ว 1 อันก็คือ 100 บาทนั่นเองนะครับผมนะ ประมาณนี้เลยทุกคนในส่วนของแอปนี้นะครับ ใครสนใจก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะครับ วิดีโอนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับถ้าหากเพื่อนๆสนใจลองสมัครได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามนะครับ ใครที่มาจากจังหวัดไหนมาจากประเทศไหนดูจากประเทศไหนสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอินชาอัลลอฮ์สวัสดีครับ